ให้ สาม สอง โอเค แล้วก็ต่อไปก็หน้า มสอง สาม สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรา สาม สอง หนึ่ง อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาต่อเรื่องค่ากลางของข้อมูลนะคะ ในการหาอะไรคะ มัธยฐาน มัธยฐานคืออะไร ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ มัธยฐานคือค่าค่าหนึ่ง ซึ่งเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยแล้ว มัธยฐานจะอยู่ตรงกลาง มัธยฐานเนี่ยหาง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเราต้องเอาข้อมูลของเรามาเรียงจากน้อยไปมาก หรือเรียงจากมากไปน้อย แล้วมัธยฐานของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนั่นเอง ตัวอย่างการหามัธยฐานนะคะ แบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะ กรณีที่หนึ่ง ถ้าข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคี่ เช่น เนี่ยข้อเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ข้อมูลของหนูมีทั้งหมด เก้า ตัว เป็นจำนวนคี่นะคะ อันดับแรกให้หนูเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยค่ะ ครูจะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ หนูก็ดูเลยตัวไหนน้อยสุดก็คืออะไรคะลูก สิบ ก็คือ สิบ แล้วก็อะไรต่อคะ ตัวต่อมา สิบสาม แล้วมีอะไรต่อคะ สิบสี่ แล้วอะไรต่อคะ สิบห้า แล้วก็ สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบสอง ค่ะ แล้วหนูจะมาใช้สูตรการหาตำแหน่งของมัธยฐานก็ได้ค่ะ ค่าที่ได้เนี่ยไม่ใช่ค่ามัธยฐาน แต่เป็นค่าของอะไรคะ ตำแหน่งที่มัธยฐานอยู่ว่ามันเป็นข้อมูลตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ สูตรก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสองค่ะ เมื่อ n แทนจำนวนข้อมูลค่ะ หนูก็มาดูเลยมัธยฐานคือ n บวกหนึ่ง จำนวนข้อมูลทั้งหมดมีกี่ตัวนะคะ เมื่อกี้ เก้า ตัว บวกหนึ่ง แล้วก็ส่วนสอง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ส่วนสองได้เท่ากับห้า ใช่ไหมคะ แปลว่าตำแหน่งของมัธยฐานของหนูเนี่ย เป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่ ที่ห้า หนูก็มาดูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นมัธยฐานของหนูคือเท่าไหร่คะ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ลบตรงนี้ ย้ายอันนี้มา ย้ายอันนี้มานะคะ มัธยฐานคือ สิบเจ็ด แค่นี้เองค่ะ ในกรณีที่ข้อมูลของหนูเป็นจำนวนคี่ แล้วถ้าข้อมูลของหนูเป็นจำนวนคู่ล่ะ กรณีที่สอง ถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวน คู่ ดูข้อนี้ค่ะ มีใครบ้าง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สิบหก สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบ หนูก็นับนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมคะว่าเป็นจำนวนคู่ แต่ก่อนที่เราจะหานะคะ เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก่อนค่ะ ครูก็จะเรียงเลย ห้า แล้วก็อะไร ห้า แล้วก็ใจคะ เจ็ด แล้วก็ เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ แล้วก็ สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ อ่ะ เสร็จแล้วข้อมูลของหนูมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ แปด ตัว หนูก็จะเขียนเลย แปด บวก หนึ่ง ส่วน สอง ตามสูตรหาตำแหน่งของมัธยฐานก็คืออะไรคะ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง ซึ่ง n เป็นจำนวนข้อมูล ก็ได้เป็น แปด บวก หนึ่ง ส่วน สอง ก็จะได้เป็นอะไรคะ เก้า ส่วน สอง ซึ่งหารออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่คะ เก้า ส่วน สอง หารออกมาแล้วจะได้เท่าไหร่คะ อ่ะ หนูตั้งหารก็ได้นะคะ เอา เก้า ไว้ในบ้าน แล้วเอา สอง เป็นตัวหารเอาไว้หน้าบ้าน เก้า สอง คูณอะไรได้ เก้า อ่ะ แล้วก็ สอง คูณอะไรได้ เก้า คะ สอง สี่ ใช่ไหมคะ แปด ลบแล้วเหลือ หนึ่ง ใส่จุดเติม ศูนย์ สอง ห้า สิบ ลบแล้วเหลือ ศูนย์ ได้เป็นเท่าไหร่คะ สี่จุดห้า ดังนั้นตำแหน่งของมัธยฐานในกรณีที่ข้อมูลของหนูเป็นจำนวนคู่ก็คืออะไรคะ อยู่ระหว่างตำแหน่งที่ สี่ และตำแหน่งที่ ห้า นั่นเอง หนูก็มาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คือเลข เจ็ด ห้า คือเลข สิบสี่ ให้หนูเอาอะไรคะ สี่ คือเลข เจ็ด ห้า คือเลข สิบสี่ ใช่ไหม ให้หนูเอา เจ็ด บวก สิบสี่ แล้วหาร สอง ค่ะ เจ็ด บวก สิบสี่ ได้เท่าไหร่ สิบสี่ แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ส่วน สอง ตัดทอนได้เลยค่ะ สองคูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด มีไหมคะ อ่ะ หนูก็มาตั้งหารก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ถนัดตัดทอน ครูก็จะพาตั้งหารเลย ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวตั้งอยู่ในบ้าน สอง เป็นตัวหารอยู่หน้าบ้าน สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง หนึ่ง ลงมา สองคูณด้วยหนึ่ง ไม่มี ใส่ ศูนย์ ใส่จุดเติม ศูนย์ สอง ห้า สิบ ได้เป็น สิบจุดห้า เพราะฉะนั้นมัธยฐานของหนูคืออะไรคะ ย้ายอันนี้มา ตรงนั้นมันไม่ใช่มัธยฐาน มันเป็นตำแหน่ง มัธยฐานของหนูก็คือ สิบจุดห้า ตรงนี้เป็นตำแหน่งนะ แค่นี้เราก็จะได้มัธยฐานแล้วค่ะ ง่ายๆเลย ก็คืออันดับแรกหนูต้องทำยังไงก่อนคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย มัธยฐานของหนูจะอยู่ตรงกลาง หรือหนูจะใช้สูตร n บวก หนึ่ง ส่วน สอง ก็ได้ค่ะ เพื่อหาตำแหน่งที่มัธยฐานของข้อมูลนั้นนะคะ ค่าที่ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง ได้มา ไม่ใช่มัธยฐานนะ แต่เป็นตำแหน่งของเขา ดังนั้นหนูต้องมาดูว่าตำแหน่งที่ได้มา มันเป็นตัวเลขอะไรอีกทีนึง โอเคไหมคะ แบบที่สาม ถ้ามันเป็นตารางล่ะคะ หนูจะหายังไง อันดับแรกหนูก็ดูเลย จงหามัธยฐานของคะแนนสอบของนักเรียน ยี่สิบ คนดังในตาราง อ่ะ หนูก็ดูคะแนนเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ความถี่เป็น หก ความถี่เป็น สี่ หก ห้า แล้วก็ ห้า หนูจะทำยังไง หนูจะเรียงลำดับข้อมูลออกมาก็ได้ค่ะ อันที่น้อยที่สุดหนูก็เขียนเลย สิบ ความถี่มี สี่ หนูก็เขียน สิบ ไป สี่ ตัว สิบห้า มี หก แล้วก็อะไรต่อคะ ยี่สิบ มี ห้า แล้วก็ สามสิบ อีก ห้า เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดมีกี่คนคะ ยี่สิบ คน หนูก็ทำอะไรเลยคะ n บวกหนึ่งส่วนสองได้เลยค่ะ ยี่สิบ บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสอง เมื่อกี้หามาได้แล้ว ยี่สิบเอ็ด ส่วนสอง มันก็คือเท่าไหร่คะ สิบจุดห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ มันเป็นตำแหน่งระหว่างตำแหน่งที่ สิบ กับตำแหน่งที่ สิบเอ็ด หนูก็มานับข้อมูลของหนูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด แล้วหนูก็มามัธยฐาน คือ สิบห้า บวก อ่ะ ซูมหน่อย สิบห้า บวก ยี่สิบ ส่วนสอง สิบห้า บวก ยี่สิบ ได้ สามสิบห้า ส่วนสอง อ่ะ ตั้งหาร สามสิบห้า เป็นตัวตั้ง สอง เป็นตัวหาร สอง อะไรได้ สาม สอง หนึ่ง สอง ลบเหลือ หนึ่ง ดึง ห้า ลงมา สอง อะไรได้ สิบห้า คะ สอง เจ็ด สิบสี่ เหลือ หนึ่ง ใส่จุดเติม ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ ศูนย์ ดังนั้นได้เป็นเท่าไหร่คะ มัธยฐาน สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเอง หรือหนูจะไม่มานั่งเขียน อันเนี้ยครูเอาข้อมูลที่อยู่ในตารางแจกแจงความถี่เนี่ย มานั่งเขียนออกมาแจกแจงออกมาทีละตัวใช่ไหมคะ หรือหนูจะไม่มานั่งเขียนแจกมาทีละตัวอย่างนี้ก็ได้ วิธีทำอีกแบบหนึ่งของหนูก็คือ หนูรู้แล้วว่าข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัว ยี่สิบ ตัว หนูมาใช้สูตร n บวกหนึ่งส่วนสอง ได้เลยไหม ได้ เพราะข้อมูลเขาเรียงมาให้หนูยัง เรียงมาแล้วเนี่ย สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ เนี่ย เรียงเลขมาแล้ว หนูก็จะได้ตำแหน่งมาว่าเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ใช่ไหม หนูก็มาดูความถี่ตรงนี้ ข้อมูลมันเรียงแล้วใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่สิบกับตำ ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า มันคือระหว่างตำแหน่งที่สิบกับตำแหน่งที่สิบเอ็ด หนูก็เอามาบวกตรงนี้เลยค่ะ หกบวกสี่เป็นสิบ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สิบของหนูเป็นเลข สิบห้า ดังนั้นตำแหน่งที่สิบเอ็ดก็ต้องเป็นอะไรคะ สิบบวกห้าเป็น สิบห้า ดังนั้นตำแหน่งที่สิบเอ็ดของหนูก็ต้องเป็นเลข ยี่สิบ เห็นไหม ถ้าเราไม่มานั่งแจงตรงนี้ เราดูตำแหน่งในตารางจากความถี่ที่เขาให้มาได้เลย โอเคไหมคะ สำหรับคนที่คล่องแล้วไม่ต้องเอามาแจกก็ได้ มาดูฐานนิยม อ่ะ คุณต่อฐานนิยมเลยนะคะ ฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดในข้อมูลชุดหนึ่ง ฐานนิยม ในข้อมูลชุดหนึ่ง ฐานนิยมเนี่ยหาง่ายมากเลย ก็คืออะไรคะ จำนวนเลขที่มันซ้ำมากที่สุด มีการซ้ำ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 กันในจำนวนมากที่สุดเนี่ย ก็จำนวนนั้นนั่นเอง ก็จะเป็นค่ากลางที่เรียกว่าฐานนิยม แต่ในกรณีที่ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อแม้นะคะ ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลแต่ละตัวที่มีความถี่เท่ากันหมด จะถือว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยม อย่างเช่นถ้าหนูมีข้อมูลเป็น สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า สิบ สิบ แบบเนี้ย จะถือว่ามีฐานนิยมไหม ไม่มี เพราะว่าอะไรคะ ความถี่ของทุกตัวเป็นเท่าไหร่หมดเลยคะ สอง หมดเลยนั่นเอง และอีกข้อแม้หนึ่งเขาบอกว่า ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเท่ากันมากกว่าหนึ่งข้อมูล ในที่นี้จะไม่พิจารณาหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนั้น ก็คือถ้ามีข้อมูลสูงสุดที่เท่ากันมากกว่าหนึ่งข้อมูล อย่างเช่นแบบนี้ แปด ห้า สาม ห้า แปด ห้า แปด สาม หนึ่ง อ่า หนูก็ดูนะคะ มีซ้ำแปดกี่ตัว สามตัว มีซ้ำห้า สามตัว มีซ้ำสาม อ๋อ สองตัว ดังนั้น แปด กับห้า เนี่ย มันมีซ้ำอย่างละ สาม ตัว แปลว่ามันมีความถี่สูงสุดเนี่ย มากกว่าหนึ่งข้อมูล ฉะนั้นข้อนี้เราก็จะอะไรคะ ไม่พิจารณาหาฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมก็คือต้องเป็นอะไรคะ ความถี่อะไรเท่านั้น สูงสุดเท่านั้น ถ้ามีความถี่เท่ากันหมดก็ไม่มีฐานนิยม ถ้ามีความถี่ที่มาก มากกว่าหนึ่งตัวก็คืออะไรคะ ไม่พิจารณา โอเคไหม เรามาดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ขอไข่ จงหามัธยฐานของข้อมูลแต่ละชุดต่อไปนี้ ง่ายมาก หนูก็ทำอะไรก่อนเลยคะ อันดับที่หนึ่ง เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยก่อน เนี่ย ข้อหนึ่งหนูก็เรียงเลย เสร็จแล้วให้หนูนับตำแหน่งของข้อมูลว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว แล้วมาใช้สูตร n บวกหนึ่ง ส่วนสอง เพื่อหาตำแหน่งของมัธยฐาน พอได้ตำแหน่งมาแล้วเราก็มาดูว่ามันเป็นเลขอะไร โอเคไหมคะ ทำเองได้เลยอันนี้ ต่อมามาดู สี่จุดหนึ่ง ขอไข่หน้า ห้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าจงหาจำนวนต่างๆตามเงื่อนไขในแต่ละข้อต่อไปนี้มาข้อละ หนึ่ง ชุด ข้อ หนึ่ง จำนวน สี่ จำนวนโดยที่แต่ละจำนวนไม่เท่ากับ ยี่สิบห้า แต่มีมัธยฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า นักเรียนนึก นึกย้อนกลับไปเรื่องมัธยฐาน มัธยฐานคืออะไรนะคะ เมื่อเรียงอะไรนะลูก อ่ะ ครูเขียนไปแล้วนี่ นึกไปถึงบทนิยามของมัธยฐาน เขาบอกว่าอะไรคะ เมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย มัธยฐานเขาจะอยู่ตรงกลาง ฉะนั้นข้อมูลมี สี่ จำนวน แต่ละจำนวนไม่เท่ากับ ยี่สิบห้า แต่มัธยฐานต้องเป็น ยี่สิบห้า หนูก็เขียนมาเลย สี่ จำนวน แต่ว่าตัวตรงกลางจะต้องอะไรคะ บวกกันแล้วหาร สอง จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะว่าอะไรคะ เพราะมันมี สี่ จำนวนไง มัธยฐานต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนตรงกลางเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนที่ สอง กับจำนวนที่ สาม นั่นเอง ที่ต้องไม่ใช่อะไรด้วย ที่ต้องไม่ใช่ ยี่สิบห้า ใช้คล้ายๆเรื่องค่าเฉลี่ยเลย ก็คืออะไรคะ ลดจาก ยี่สิบห้า ใช้สมบัติสมมาตร ลดจาก ยี่สิบห้า มา หนึ่ง ก็เหลือ ยี่สิบสี่ แล้วก็เพิ่มจาก ยี่สิบห้า ไป หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบหก เพราะว่า ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบหก มันก็จะได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เอามาส่วน สอง ห้าสิบ เอามาส่วน สอง มันก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า เราก็จะได้มัธยฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า แต่จำนวนแต่ละจำนวนไม่เท่ากับ ยี่สิบห้า ถูกต้องไหม ถูก มาดูข้อที่สอง ข้อหนึ่งค่ะจำนวน สี่ จำนวนที่มีพิสัยเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แต่มีมัธยฐานเท่ากับ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นพิสัยเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แปลว่าพิสัยคืออะไรนะ ทวนอีกสักรอบ พิสัยคือค่ามากสุด ลบค่าน้อยสุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าน้อยสุดของหนูเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าค่ามากสุดอยู่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ครูเอาเลขเดิมเลยที่เคยใช้ข้อเมื่อกี้ก็คือ ยี่สิบ แล้วค่ามากสุดหนูต้องเป็นอะไรคะ ค่ามากสุดหนูก็จะเป็นอะไรนะ สี่สิบเอ็ด อ่ะ มันก็จะต่างกันอยู่เท่าไหร่แล้วคะ ต่างกันอยู่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว มัธยฐานเท่ากับ สามสิบสอง เพราะฉะนั้น ข้อมูลครูเรียงยัง เรียงแล้ว เพราะว่าอะไรคะ ยี่สิบ เป็นค่าน้อยสุด มากสุดเป็น สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมัธยฐานครูเอา สามสิบสอง กับ สามสิบสอง ไว้ได้เลย โอเคไหมคะ สามสิบสอง บวก สามสิบสอง แล้วหาร สอง มันก็ย่อมได้เท่าไหร่ลูก สามสิบสอง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ แล้วตรงตามเงื่อนไขไหม มากสุดของครูเป็นใคร สี่สิบเอ็ด น้อยสุดของครูเป็นใคร ยี่สิบ พิสัยเป็น ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตรง ถูกต้อง ข้อสาม จำนวน ห้า จำนวน ซึ่งอยู่ระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ และมีมัธยฐานเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า อันเนี้ยหนูเอา ข้อมูลคำตอบของหนูมาจากข้อเมื่อกี้ข้อค่าเฉลี่ยได้ไหม ได้นะคะ หนูก็หามาเลย มัธยฐานเท่ากับหนึ่งร้อยห้า แสดงว่าตัวตรงกลางหนูต้องเป็นเท่าไหร่ ตัวตรงกลางคือตัวที่สามของหนูต้องเป็นอะไรคะ หนึ่งร้อยห้า อ่ะ หนูลองทำเอง ข้อสามกับข้อสี่ทำมาส่งนะคะ มาดูการบ้านแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่ เขาให้หาอะไรคะลูก หาฐานนิยมของข้อมูลแต่ละชุดต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ด สี่ สิบแปด ถ้าหนูมองยากว่าจะทำยังไง หลักการในการหาฐานนิยมก็คือเรียงก่อนแล้วกัน เรียงข้อมูลก่อน มันจะได้หาง่ายๆใช่ไหมคะ ว่ามันจะซ้ำเท่าไหร่ เรียงข้อมูลจากน้อย ไปมาก อ่ะหนูก็เรียงเลยข้อหนึ่งย่อย ใครน้อยสุดคะลูก สี่ สี่มีกี่ตัว สองตัว แล้วก็ใครต่อต่อมา แล้วก็ใครต่อมา ห้า แล้วก็ใครอีกคะ มีหกไหม ไม่มี แล้วก็ใคร เจ็ด มีกี่ตัว สามตัว แล้วก็ใครคะ แปด มีกี่ตัวลูก สองตัว แล้วก็สิบ สิบก่อน สิบก่อน แล้วก็สิบ แล้วค่อย สิบเอ็ด อ่ะ เช็คซิครบทุกตัวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ครบแล้ว นักเรียนก็จะเห็นเลยว่าใครมีความซ้ำมากที่สุดคะ เจ็ด นั่นเอง หนูก็จะตอบเลยว่าฐานนิยมคือเท่าไหร่ลูก ฐานนิยมของข้อนี้ก็คือ เจ็ด ข้อสองกับข้อสามก็ใช้หลักการในการหาฐานนิยมเดียวกันเลย เข้าใจไหมคะ ก็คือหนูควรจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน แล้วหนูก็มาดูว่ามันซ้ำกันยังไง โอเคไหมคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่อันต่อไปนะคะ ข้อสี่ ร้านขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปของสตรีแห่งหนึ่ง จำหน่ายเสื้อขนาดตามเบอร์ต่างๆ ในหนึ่งสัปดาห์ได้ดังตาราง เบอร์เสื้อเบอร์เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จำนวนที่จำหน่ายได้ เท่านี้ เจ็ด ห้า หก สิบ สิบแปด เจ็ด สาม จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง คนส่วนใหญ่ซื้อเสื้อเบอร์อะไร อันนี้หนูเห็นจากความถี่เลยค่ะ ว่าอะไรคะ เสื้อตัวไหน ไซส์ไหนที่ใส่ขายดีที่สุดคะลูก ไซส์ ไซส์เบอร์ สิบสาม ค่ะ มีการซื้อทั้งหมดถึง สิบแปด ตัว หนูก็จะบอกเลยว่าเป็นเบอร์อะไรคะ เบอร์ สิบสาม ขายได้กี่ตัวลูก ขายได้ สิบแปด ตัว ข้อสอง เฉลี่ยแล้วในแต่ละวันขายได้กี่ตัว ข้อนี้เขาให้หาอะไรคะ มัธยฐาน ฐานนิยม หรือค่าเฉลี่ย ให้หาค่าเฉลี่ยนั่นเอง ค่าเฉลี่ยหายังไง ก็คือเอาข้อมูลทุกตัวมาทำอะไรกันลูก มาบวกกันแล้วหารด้วยอะไรคะ หารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมด มีกี่วันลูก เจ็ดวัน แล้วแต่ละวันขายเสื้อได้ตามเนี้ย หนูก็จะเอาวันที่ขายเสื้อได้เนี่ยมาบวกกัน ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เจ็ดบวกห้าบวกหกบวกสิบ บวกสิบแปดบวกเจ็ดบวกสาม แล้วก็หารด้วยจำนวนวันทั้งหมดกี่วันคะ เขาบอก หนึ่งสัปดาห์เนี่ย เขาบอกว่าหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องหารด้วยเจ็ดวันค่ะ หนูก็บวกเลย เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ สิบสอง สิบสองบวกหกได้เท่าไหร่ สิบแปด สิบแปดบวกสิบได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสิบแปดได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกเจ็ดได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกสามได้ห้าสิบหก ห้าสิบหกหารเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ตัดทอนได้ไหมเนี่ย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยตกแต่ละวันที่ขายเสื้อได้ก็คือกี่ตัวคะ แปดตัวนั่นเองค่ะ อันนี้ครูเฉลยแล้ว หนูลอกมาส่งครูด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วค่ะ เรื่องมัธยฐานกับเรื่องฐานนิยม ให้หนูทำแบบฝึกหัดเนี่ยที่ครูแคปมาทั้งหมด ก็คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยมาให้หมดเลย แล้วก็ทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่หน้า ห้าสิบเอ็ด ข้อสองใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาด้วย แล้วก็แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่ ข้อสาม หาฐานนิยม ข้อ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่ ข้อสี่ ค่ะ อันนี้ครูเฉลยแล้ว ให้หนูลอกที่ครูเฉลยมาได้เลย โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียน เดี๋ยวครูจะมีสอบย่อย เตรียมตัวสอบกันได้นะคะ ส่งงานด้วยนะคะ บ๊ายบาย